สบายดีพี่น้องสบายดียามแรง ลูกชายข่อยเฮ็ดเวียกซอยป้าป้าเฮ็ดเวียกซอยพ่อจ้ะ แนมไปเหือ เหือเล่าออกบ่นะเสือเล่าคือเปียกข้างหลัง เป็นสะโมงเลยได้เราไปยืนเห็ดนะนะ ตอกคอนตีป๊อกป๊อกป๊อกตอกตะปู ส่วนสาว แพงกับนี่เนาะเขาไปสับหญ้า หญ้าคิ้วหญ้าพี่หมอบในสวนนี่ ห่อนแห้งพี่น้องเหมือนเหือแต่เหือแตน จูดไปนำ มันจะสิได้เบิดไปนำ กองนี่ก็หอบบ่ไหมซ้ำนี่ กองน่ะก็ไหมบ่เบิด
พัดหวีเหรอ
โอ้ยเห็ดแยงเห็ดแยงอยู่
เต็มที่เลย แต่ว่าจะดูแลมันใหญ่ เป็นโหมเป็นห้อยเดี๋ยวมาสากบ้านอยู่นี่ยังขับ มีต้นมะม่วงอยู่หน้าบ้านด้วยเออ
ลูกชายค่ะ ยิ้ม โอ้ยจังได้เนาะ ไปเฮ้ยไปซับหน่อไม้ให้เมียนะ มาเห็นสับลาบอยู่นะปะ
โอ้ยมามา
ไปบัด บัดเอ้ยโหยังอยากสางอยู่ ยังสิเอาขึ้นอีกบ่นะเฮ้ย ยังสิเอาห้าวขึ้นอีกบ่นะ ถ้าบ่ขึ้นงัวกับเขาได้แล้วเนาะ บัดโก้โก้
เจอว่าประดำแห้ง
เมื่อนี่ออกมาให้มาหน้าเนี่ยแหละพี่น้องมา ทางปมทางป่า ซับหญ้าคิ้วหญ้าพี่หมอบ ก็หาหน่อไม้ เมื่อไหวกินนำ ไปเจ้าบ่ไปบ่โอ้ยข่อยไปเลยเด้อ ไปไปเอาไปอยู่ผู้เดียว หญ้ากะเคี้ยวกะจี ตามไห่นา
มา
แต่เก่านะโต๊ะก้าใส่นี่พี่น้องหนาเทียงนี่
มาแล้ว
โอเคโอเคมาแล้วสบายดีก่อน สบายดี
สบายดี สบายดีวะลูกสบายดีวะน้อง
แลนมันลุกยากเลย ลองเปลี่ยนบ่อนลองเบิ่ง พระอีตู่นะเป็นป่า อยู่ในสวนค่ะ ผู้มีแต่พระอีตู่ลาวพี่น้องเอ้ยเป็นป่าผู้ผู้ ผู้ นั่นนั่นผู้เป็นป่าพระอีตู่ลาวเด้ แกงใส่เห็ดมีผักสมพอดีนำ บางม่วงกับก้องลักหล่อนอยู่เนาะเฮ้ยปีนี้เนาะ เขาว่าผ้าพ้นสีดีหมักไหม้หลาย ปีแล้วนี่หมักไหม้ หมักลำไยกับโบมี่หมักม่วงกับโบมี่ อยู่ตำไห่ตำหน้าพี่น้องเอ้ยยามนี่ ตกกะ เขากะ ไข่แหนงหัวคุ้ยกับเขาเลี้ยงไปนำ ปีนี้คนเห็ดหน้า
หมด
หวานหน้าหยอดลายมามา กระโดดมาโลด จับ เออ
แม่คือบอกกระตู
อุ้ยผักขะแยงอ่อนเกิดและบ่นี่เฮ้ย ยังอยู่เนาะยังเพิ่นเกิดเนาะ
แม่บ่เถิดงาม แม่บ่เถิดงามน่ะ
เออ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 
เถิดงาม
คนเห็ดหน้าหวานหน้าหยอดลายกันเลย งัวควายบ่คอยลายปีนี้
กลัว
ตะปูตะปีด
โอ้เพิ่นว่าสับลาบสับลาบอีหลีพี่น้องเอ้ย
น่ะ
เออ
หักนอบ่ทันได้สูงหั่นนะ
ลายอยู่เนาะเฮ้ย
อืมกันเอาไว้นอสูง
สับอรรถเจ้าน่ะเขาก็เอาไปกินเบิดเออหลายอะไรเนาะเฮ้ย โอ้สี่หา
อาบ้าบ่เถิดงาม อาบ้าบ่เถิดงาม น่ะ
อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้ไผ่ป่า
บ่เถิดงาม อาบ้าบ่เถิดงาม
เกิดตามหวยตามห้อง
อาบ้า
เออ
บ่เถิดงาม
โอ้ยแต่ โอ้ยอันนี้ยังตะปูดแห้งบ่
เสียมอันนี้ซับบกหัก บกคือเสียมหน่อย ตะปูทำนี่จักแกงได้ แล้วก็ในเข้าไปคนเลยขางนั้นเนาะ พุ่นเขาต้องไปซับขางนะเฮ้ย
มา พู มาพู
เตรียมดามไม้บ่ได้มาเว้ย
เสียมดำเล็กมันบ่ยาว
บ่ดามไม้นี่เลย ของหน้ามันหมกกาเห็ดไว้
โอ้ หัวขาดอยู่เลย นี่นะเฮ้ยหนอใหญ่เติบ
เออ
เออเหม็นความเคยถามดิเคยถามว่า ไปเอาก้อนน่ะเห็นสับลาบอยู่
แม่บ่สิเข้าอ่ะ
น้ำสิเกาะหัว
เออหน่อไม้ก้อนนี้ลายๆเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม เก็บใส่
เก็บเก็บลูกเก็บใส่กระตา
เดี๋ยวจะเอาผ้าคอมาซับ
เหือบักฮำจะผมเปียกต่อเสาะอยู่
ไปเหตุงานนำ
อาหามเห็ดเวียกน้ำปลาบ่
เวียดนามบา
เห็ดหยัง
เห็ดหนัก
เห็ดหัวอ้อมหมักม่วงค่ะ
พวกอำเภอ
ภาษาอังกฤษว่าจังได้หมักม่วงนะ
แม่ก็
เออ mango โอ้ยคือเก่งแท้
มะม่วง
เออมะม่วง หมวกนะเด้อสาภาษาอังกฤษว่าจังได
เห็ด
hat โอ้ยคือเก่งแท้เกิบนะเด้อสาภาษาอังกฤษว่าจังได
สุดสุด
ว้าสุดสุดคือเก่งแท้ มากระดิ่งนะเด้อสาภาษาอังกฤษว่าจังได
กลิ้งกิ้งกิ้งกิ้ง
<laughs> นั่นมากระดิ่งในแขกนั่นภาษาอังกฤษว่าจังได
ดิ้งดิ้ง
โอ้โห
บ่ฮู้ บ่ฮู้ภาษาอังกฤษเว้าแนวใดไอ
I don't know.
เว้าดังๆ
I don't know.
เออ นี่แม่นบ่บ่แม่นป้าป้าบอกบ่เมื่อกี้นี่ คือได้ยินเสียงงุ่มๆ
Dragon fruit.
Dragon fruit
Dragon fruit.
หน่อไม้นี่ได้ทราบว่าจังใด ฮะ บำยังก็เฮ้ย หน่อไม้นี่
แบมบู
bamboo แม่นบ่
Bamboo. Bamboo.
ใส่ bamboo อยู่ใส่
นี่
หน่อไม้
หน่อไม้
เออบูมตักหูป้าป้าแม่นอยู่บ่
โอ้ยกับแม่เลยเนาะ
โอ้น้องบัดแล้วเก่งเนาะพี่น้อง <laughs> ขนาด สาว แพงยังบ่ฮู้เลย จนน้องบอดว่าจนน้องบอดบอกได้จังหูนี่
เม
อันนั้นอันนี้ก็ได้
เมกะยิน
อู้เฮ้ย นู้นนอนนี่ใหญ่เลยเฮ้ย นี่นอนบางใหญ่จะสิได้หรือบ่ มันคือโง่เขาอัน มันโง่เขาอันนี้เฮ้ยมันโง่เขาอันไม่จะ
ต้องไปเอาเสียมตัวนั้นมาแหละ ซับตัวนี้ไม่ได้
เบิ้งเบิ้งทางออกนี่เบิ้ง อืม
ย่างไปเอาดีกว่า
แม่ทั้งเอาดิ
อืม
ทั้งออก
อืมออกภาษาอังกฤษออกว่าจังใด หึ ออกว่าจังใดภาษาอังกฤษนะ บ่ บอสสปีกภาษาอังกฤษออกว่าจังใด ห้อง ห้องน้ำลง
ดูแม่
แม่น
ผมนำวง
ได้ไล่เติบแล้วสิพอแกงละ ถ้าแม่นอันนี้กับพ่อแกงแล้วเนาะเฮ้ย แต่ว่าหาเอาอีกคนหลาย คนหลายก็ต้องหาหลาย
แมงกะตี
แบ่งพี่น้อง
แมงกะตี
อีหยังแมงกะสิน
แมงกะตี
เว้ย
แมงกะตี
อะไรเหมือนกันดี
มา โค
แม่นบ่
แมน
แมงกะซินน่ะได้ บ่แม่นหมากอันน่ะบ่
ฮะ นา กะฟูด
ได้กันซื้อ แมงกะซินน่ะหมากหยังข่อยคือบ่ฮู้
บ่ฮู้
อ้าวบ่ฮู้เจ้าบัดว่าเฮ็ดหยัง
Watermelon. Watermelon.
แปลว่าหยัง watermelon น่ะ
มาอีหยัง
ฉันฉันก็ฮู้
ฉันบ่ฮู้ <laughs> Watermelon น่ะฉันบ่ฮู้บ่ เออนี่เด้เฮ้ยผักขะแยงเฮ้ย
Watermelon.
นี่ป้าป้านี่
แตงโม
แตงโม
นี่ผักขะแยง เออหาเก็บใส่แกงหน่อไม้
อีกยอหนึ่งเอาบ่ได้ซะ มันจีบ
นี่นี่นี่ผักอีตก ผักอีตกผักอีหิน
อาบ้าไป
อันนี้หอมบ่ดมมึงดู เอาผักขะแยงอ่อนนี่ เอาเอาไปดมเบิง
หอม
เว้ยนี่ย่องย่องนะนี่ ดมเบิงเอา อู้ ดมเบิง ได้กินผักขะแยงอันน้อยเลยอยากกินตำมันมะขามน้อยใส่กระปูได้บาทนี่
หอม บักหอมเด้ What's an apple?